ไปแล้วครับสำหรับน้องที่เพิ่งมาใหม่ RTX 3060 Ti สีดำนะ แต่ว่าไม่ได้ดำสนิทมากมายก็ ใบพัดอะสีดำแต่ตัวออกเทาเข้ม สวยครับ ดูสิครับ สวยเลย เป็น RTX 3060 Ti Twin Edge จาก ZOTAC Gaming นะครับ ดูฮิตไป ว้าว
อ่า
มาแป๊บเดียวออกเลยใบนี้ ขอบคุณนะครับที่รับน้องไปดูแล น้องก็ไม่เหงาอ่ะได้ใช้งานได้ทำงานแล้ว ได้ออกงานแล้ว
เชี่ย
เสียงอะไรอ่ะ
ฮะ
อะไรอ่ะ
น้ำหก
ใส่อะไร น้ำหกใส่อะไร จีบีไม่รู้ทำน้ำหกแล้วอ่ะ
เปิดเสียงเหรอ
อันนี้เป็น GeForce RTX นี่คือ Serial Number ครับ เห็นไหมอ่ะ กล้อง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
นี่สวยๆ RTX 3060 Ti ขาทองเหลืองอย่างงามเลยครับ นี่ใบพัดก็สวยนะ นี่ ดูดีหมุนไปหมุนมาให้รับชมก่อนครับ ต่อไฟเพิ่ม 8 พิน ZOTAC Gaming อ่ะ เดี๋ยวจะแพ็คอย่างดีให้เดินทางไปหาคุณลูกค้านะครับ ก็อันดับแรกก็คือ
เดี๋ยว
ในกล่อง
น้ำ
ใส่
ใส่ไป
กล่องกระดาษลงไปชั้นหนึ่งก่อน เตรียม bubble ให้พอดี ตัด
มาหกอะไรตอนนี้
นี่ การ์ดจอขึ้นมาวัดระดับให้พอดีกับ ความต้องการของตัวการ์ด
อ๋อแย่จังแย่จัง เดี๋ยวนะคะ ไอ้ตรงสีเหลืองกับสีแดงหมายถึงตอนพีคใช่ไหม
ตัด ตัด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 
สีแดง ถ้าเกิดว่ามันวิ่งไปถึง
ตัด
นั้นเนี่ยเสียงมันจะกระแทก
อ่ะ
คือไลท์อ่ะ
แล้วมาวางให้พอดีกันนะ
ให้ถึงประมาณสีต้มๆกำลังดี แต่ถ้าเป็นเสียงพีคไม่ต้องสี
สวยๆเลย ใบนี้งามๆเลย
อ่า เขียวก็ได้ถ้าเป็นเสียง
ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวผมไปฟาร์มมาอีก ฟาร์มปุ๊บผมขอ test ก่อนนะ test แบบ ค่อนข้างโหด เพื่อคุณลูกค้าจะได้สินค้าที่ดี
ได้อยู่
ดีจริงๆ ใช้งานคุ้มๆจริงๆไป
มันต้องโฟกัสเลยภาพรวม
เดี๋ยวผมเป็นด่านหน้าคัดของให้
ตอนที่ใช้ไปแล้วติดใจเพราะว่าแต่ละเครื่องบางทีไม่เหมือนกันแล้วก็
ไม่ดีไม่ปล่อยผ่าน
คนที่แบบเป็นเรื่อง
พอดีแล้วค่อยเอามาขาย นะ
เรา แต่ต้อง balance ด้วย
นี่ ลูกค้าก็ได้ ใช้อย่างคุ้มค่ายาวๆนานไป
คือถ้าไมค์ดังก็
และขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ
จะเบา
ทั้งใน YouTube แล้วก็
แต่ว่า output ของ Thermal Paste
เว็บไซต์แพลตฟอร์มต่างๆ
ก็เสมอ ข้อมูลเสมอ
ขอบคุณมากเลย ทั้งที่ให้คะแนนผม
ที่จะใช้เป็น
5 ดาว แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้โอ้
มันจะเป็น Able ก็จะลด 4.4 เดซิเบลแต่ว่าเสียงในเกมก็จะเบา
ผมปลื้มนะ มีความสุขมาก บอกเลย
ก็ประมาณนั้นแหละถ้าดังเกินมันเสียง
นี่
แล้วในไลฟ์อ่ะในไลฟ์อ่ะมันไม่สามารถ
เอา เติมเข้าไปอีก
เกมได้เพราะว่า มันจะทำให้เสียงเราพูดดังคนฟังไม่รู้เรื่อง ใช่ ไมค์ก็จะอยู่ประมาณ
ตอนที่เล่น อันเนี้ย
ไมค์เนี่ยจะเขียวแดงเลยของพี่
3060 Ti แรงนะ ได้ frame rate เยอะเลย
เหลืองไปถึงเขียว
โดยไม่เปิด frame gen แล้วไปเล่นเป็น VSync แทน
แดง ใช่เพราะว่า
เรื่องเนี้ย
ถ้าไม่ถึงอ่ะมันจะเบาคือลงมาแล้วมัน
สำคัญมากเลย พอมาลองกับตัวถึงได้รู้ VSync สำหรับผมคือดีมากนะ
อ๋อก็เบาจาก
ทำให้ภาพไม่ฉีกขาด
ไมค์ใน Discord สิ
เล่าความในใจเลยดีกว่า
ไปเบา input ใน Discord
เฉพาะตัวผมเองนะ ตอนแรกเขาบอกว่า เนี่ยปิด VSync สิ ที่ไปอ่านเจอใน Google นะ
ไปปรับ input อะให้เบาลง
ถ้าปิด VSync แล้ว frame rate อะจะได้เกิน
input ของ Discord
60 นะ เกิน 60 ขึ้นไปนะ นั่นนี่ใช่ป่ะ บอกเลย พอไปเปิดจริง frame rate เกินแต่ภาพฉีกขาด ดูไม่ได้ลม
อืม
แต่ถ้าเปิด VSync แต่ก่อนมันได้ 60 ใช่ป่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว VSync มี Unlimited ก็มี 120 144 มีหมด แล้วแต่ว่าเกมนั้นจะสร้างมาอย่างไง แล้วภาพไม่ฉีกขาด ควบคุม frame rate ให้อยู่ในระดับที่เสถียรและพอดีตลอด
อืม
มีความสำคัญมากบอกเลย และก่อนไม่รู้ด้วยนะว่า frame gen น่ะ พอเปิดแล้ว VSync จะ
เธอที่ยึดไมค์จริงๆของแกสั่งมาใหม่แล้วแกเอาไปใช้ก่อน
เขาเรียกอะไรวะ VSync จะเปิดไม่ได้ มันจะปิดตัวเองไป แต่ถ้าเปิด VSync เนี่ย ของ 3060 Ti มันจะเปิด frame gen ไม่ได้อยู่แล้ว
แต่ว่าของพี่
VSync จะเปิดได้
เราจะยึดคือเราจะมายึดตามกันไม่ได้นะเพราะว่า
ดูคลิปที่ผม test นะครับอยู่ในช่อง YouTube
อุปกรณ์ของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน
King Corporation ของผมเองนั่นแหละ
ต้องเซ็ตแล้วก็เอาไปใช้กันไปเรื่อย
สำคัญมากนะสำหรับผม มันแบบเราก็ว้าวอะว้าวในความเป็น VSync ด้วย แล้วก็ว้าวในความเป็น frame gen ด้วย ก็คือถ้
ๆทำไมเสียงมันเบา
าเปิด frame gen เล่น
เบาไป
DIS หรือ DSLL วะ ผมลืมอ่ะตอนเนี้ย เดี๋ยวนะ
อะไรนะ
DRS
ไม่
เออ น่าจะ DRSS เล่น DRSS ไปเลย
ไม่
แล้วก็ไปเลือกเป็น Quality Balance หรือว่า Performance เอา
พี่สามารถไป edit ได้ด้วยแต่ใน
รับรองภาพดีเลย
Discord เดี๋ยวไปเปิดเองได้ แล้วก็แต่มันบอก
นั่นแหละ
ของการเกิดอะ
D เอ้ยไม่ใช่ DR
ต้องสนใจ คือ ใน OBS อะ
DLSS Super Resolution เออ แล้วก็
มันจะ มีหัวภาพซึ่งไมค์ก็จะหัวภาพอยู่ตรงนี้
DLSS Frame Generation เออก็นั่งนึกอยู่ มันจำไม่ได้ทุกเรื่อง
บวกไง
มีผลต่อภาพ แล้วก็ความรู้สึกตอนเล่น
พอ
แล้วก็เรื่อง
ของพี่
Ray Tracing มีผลมากต่อความรู้สึกตอนเล่น ความชัด อารมณ์ที่ได้รับ
ไป
ความลึกของแสงความลึกของ Shadow
ของนี้ ตรงไอเนี้ยไปตั้งค่าที่ฟันเฟืองใช่ไหม
ละเอียดอยู่นะ ต้องไปลองเองแล้วจะรู้
เออแล้วก็ตรงเนี้ยตรง volume
มันสนุกอ่ะ มันได้อรรถรสในตอนเล่น Ray Tracing เนี่ยของจริงเลย แรงสะท้อนเงาหรืออะไรแจ่ม แต่ Ray Tracing Shadow บอกเลยว่าของ
ตรงอะไรนะ
A Plague Tale Requiem นะ กินทรัพยากรโคตรเยอะ กดทีเฟรมแม่ง
อันนี้สำหรับอัดอันนี้ไอ้พวกอัดอะ
ควบ แต่ล่าสุดใช้ 3080 ไป test โดยไม่ใช้ frame gen เปิด Ray Trace Shadow
ก็มัน จะอยู่ใน setting ครับ มันจะมี setting ที่ตรง
เกิน 60 เฟรมครับตลอด
แต่ของพี่เปิดดิสนะ
รับชมได้เลยครับ
ว่าสมมติว่าเราใช้อ่ะ
เดี๋ยวจะมีคลิปออกมาให้รับชม
มันจะมี
บอกเลย งานดี
Audio มันจะมีหนึ่งตรงเนี้ยหนึ่งสองสามตรงเนี้ยมันไม่เราไม่เปลี่ยน
4060 ไปเปิด Ray Trace Shadow ใช้ frame gen เดี๋ยวนะ จำไม่ได้ ต้องไปดูย้อนดูคลิปจำไม่ได้ว่าได้ 60 ได้เกิน 60 หรือได้น้อยกว่า 60 แต่รู้อย่างเดียวว่ามันกินมากๆ
มันไม่ใช้ แท็กนี่เหมือนกับเวลาเราอัดนะ ไม่รู้
กินสเปคแบบสุดๆ ไฟนี้เสร็จแล้ว ผม test ไปเรื่อยอะ ผมก็ลองไปเรื่อยนะ สวยนะ อ่ะ เดี๋ยวถึงมือคุณลูกค้านะครับ ขอบคุณมากๆ ผมก็อยากจะลองไปเรื่อยๆอีกต่อไปมีอะไรมาก็จะ
ยิ่งระบบใส่คีย์บอร์ดนะ
จับมาลองให้หมดเลย ไปฟาร์มของมาก็จะจับมา test จับมาลอง แล้วก็
ใช่แค่ชื่อ
ถ้าดีจริงก็เอาลงไป ที่ corporation.com
มาวันนี้
นี่แน่ ไปละ 3060 Ti ZOTAC Gaming LHR Twin Edge สวยๆครับ ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุน Gling-Corporation มาเสมอ ผมจะตั้งใจทำนะ เรียบร้อยสวยๆ เอ๊ะ ด้านนี้ถูกแล้ว โอเค คลิปนี้
นั่งกินไป
สวัสดีจ้า
กินไป